Do Good Together เรื่องราวดีๆ เพื่อสังคมดีๆ
มันมามาจาก thesis ตอน เรียนจบป.ตรีเนี่ยแหละครับผมก็คือเหมือนเราเอาบทที่หนึ่งในวิทยานิพนธ์นะครับมารีวิวพร้อมกันเก็บข้อมูลพร้อมกันแล้วก็แชร์ พูดถึงปัญหาอะไรที่มันอยู่ในพื้นที่แล้วเราใช้เครื่องมืออะไรในการแก้ไขปัญหาก็คือสมมติฐานแหละครับว่ามันเป็นแบบเอ้เรามองตัวพื้นที่นี้ยังไง
จุดแรกที่ชัดกับหินน่าจะห้าปีประมาณห้าปีครับแค่ตั้งคำถามเฉยๆว่าเออมันทำไงให้ย่านเรามันมีชีวิต
ปฐมบทของเรื่องราวดีๆ เพื่อสังคมดีๆ ครั้งนี้เกิดขึ้นจากวิทยานิพนธ์บทที่หนึ่งของนักเรียนชั้นปีที่สี่คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ที่นำมาขยายและเชื่อมต่อคนในย่านกลายเป็นภาพจิ๊กซอว์ของกลุ่มคนรุ่นใหม่ที่เรียกตนเองว่ายังธนที่มีความฝันและหัวใจเดียวกันในการพัฒนาชีวิตของคนในเมืองให้ดีขึ้นใน Do Good Together ตอนนวัตกรรมอาสายังธน
ชื่อฮินครับก็ ทำงานเป็นสถาปนิกครับที่ Cos and Friend จริงเป็น co-founder ครับแล้วก็ทำในกลุ่มยังธนเนี่ยแหละครับ ก็คือเหมือนเราเอาบทที่หนึ่งในวิทยานิพนธ์นะครับมารีวิวพร้อมกันเก็บข้อมูลพร้อมกันแล้วก็แชร์เพราะว่าผมเชื่อว่าเราเรามองมองปัญหามันเรามองได้มุมเดียวจากมุมที่เราเชี่ยวชาญแต่ว่าถ้าเกิดเราเอาตรงนี้มาแชร์กับเพื่อนแล้วก็ ลงพื้นที่เก็บดูพื้นที่พร้อมกันอ่ะมันก็จะได้มุมมองที่กว้างขึ้นแล้วก็ตัวผลงานที่ออกมามันก็จะมีความ realistic มากขึ้นพูดถึงปัญหาอะไรที่มันอยู่ในพื้นที่แล้วเราใช้เครื่องมืออะไรในการแก้ไขปัญหาก็คือสมมติฐานแหละครับว่ามันเป็นแบบเอ้เรามองตัวพื้นที่นี้ยังไง เราก็รู้สึกว่างานนี้มันเป็นงานที่เราไม่น่าจะทำคนเดียวได้แล้วก็ผมเองอ่ะมีเพื่อนหนึ่งมหาลัยอ่ะหนึ่งคนอยู่แล้วก็จะมีอย่างต่ำหนึ่งคนเราก็ประกาศไปเลยว่าใครทำ thesis ในย่านฝั่งธนบ้างเราขอผมก็ขอขอคุยด้วยครับแล้วก็รวมกลุ่มกัน
ชื่อเมฆครับเมฆสายเสวีครับ เมฆไม่ได้เกิดที่นี่หรอกครับมาโตที่นี่แล้วก็ ตั้งคำถามกับเรื่องแบบเรื่องการพัฒนาเมืองมาค่อนข้างเยอะแล้วก็จริงๆก็ตั้งคำถามเรื่องเพื่อนบ้านด้วยเรื่องเพราะเมฆก็ก็มีความคล้ายๆกับน้องฮินนะครับก็คือว่าจริงๆอ่ะเมฆมีบ้านเกิดนะอยู่ที่น่านแล้วก็เมฆรู้สึกว่าบ้านเกิดเมฆที่น่านมันนันน่ารักมากเลยแบบทุกคนรู้จักกันในหมู่บ้านความเป็นเพื่อนบ้านมันสูงมากแต่ว่าในความจริงอ่ะเมฆเมฆมาเติบโตที่เนี่ยครับเมฆมาเรียนที่กรุงเทพจนแม้กระทั่ง ทำงานก็ยังทำงานที่กรุงเทพมาตั้งออฟฟิศก็ตั้งที่กรุงเทพอีกแต่ว่าเราขาดไอ้เรื่องเนี้ยเรื่องความรู้สึกแบบเป็นมิตรความรู้สึกแบบเป็นครอบครัวครอบครัวมันก็มีนะแต่ว่าความเป็นเพื่อนบ้านความเป็นอย่างเงี้ยมันไม่ค่อยมีครับก็ตั้งคำถามเรื่องนี้แล้วพอพอมาทำอยู่ในแก๊งยังธนเนี่ยมันเข้าโจทย์เราไงครับมันกลายเป็นว่านี่แหละคือการเพิ่มเพื่อนบ้านใหม่พอมาเจอฮินแล้วฮินก็ตั้งคำถามกลับว่าเฮ้ยพี่แค่ตั้งคำถามเฉยๆว่าเออมันทำไงให้ญาติเรามันมีชีวิตแบบชีวิตหมายถึงเราอะตัวเราเองอะในฐานะตัวเราที่อยู่ในเนี้ยแบบมีชีวิตเช่นมีเพื่อนบ้านขึ้นมาจริงๆหรือว่าสภาพแวดล้อมมันดีขึ้นมาจริงๆ
เราไม่มีภูเขาเรามีแต่ห้างเรามีซอยเรามีศาลเจ้าที่เราไปบ่อยๆ <laughs> เรามีป้ายรถเมล์เรามีถนนตอกซอกซอยอะไรเงี้ยครับแต่ว่าเออเรารู้สึกผูกพันกับมันนะก็อยากให้เป็นที่รู้จัก มากขึ้นโดยการสร้างแรงจูงใจ
เราได้ตั้งคำถามแล้วก็ยังธนในความหมายของหลายคนมันก็อาจจะเป็นเรื่องแบบอาจจะเป็นความรู้สึกว่าเฮ้ยยังอยากทำอะไรอยู่อะไรเงี้ยเนาะแต่ในความเข้าใจเมฆเมฆเห็นอีกอันหนึ่งเมฆรู้สึกว่ายังธนของเมฆมันคือแบบ เออมันมันน่าสนใจนะทำไมธนบุรีมันยังเป็นธนบุรีอย่างนี้อยู่แล้วเรายังยังอยากรู้ต่อว่ามันจะเป็นยังไงแล้วมันน่าจะดีนะถ้าแบบคนมาแบบตั้งคำถามกับมันอะไรเงี้ย
อีกสักครู่เราจะกลับมาดูไอเดียของการออกแบบการพัฒนาชุมชนในย่านธนบุรีที่ทำได้จริงและเป็นรูปธรรมกันครับ Do Good Together เรื่องราวดีๆเพื่อสังคมดีๆ Do Good Together เรื่องราวดีๆเพื่อสังคมดีๆ กลับมาชมเรื่องราวดีๆเพื่อสังคมดีๆกันต่อนะครับเรื่องของการพัฒนาเมืองและชุมชนจะทำคนเดียวไม่ได้ยังมีอีกหลายจิ๊กซอว์ที่สำคัญในการขับเคลื่อนกลุ่มยังธนและหนึ่งในนี้เธอเป็นนักวิชาการและทำงานวิจัยเรื่องการพัฒนาผังเมืองที่มีฝันมีความหวังเหมือนกับทุกคนในกลุ่มยังธนครับ
ชื่อหม่อมหลวงจริยทิพย์เทวกุลค่ะ ชื่อเล่นชื่อจันค่ะ ก็ปัจจุบันก็เป็นนักวิจัยค่ะ อยู่ที่ทางมหาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีค่ะ จริงๆจันก็จบก็เป็นสถาปนิกก็เป็นรุ่นพี่เมฆเหมือนกันค่ะค่ะแล้วก็แต่ว่าแต่ว่ามีความสนใจเรื่องเกี่ยวกับเรื่องการพัฒนาเมืองก็เป็นหมายถึงว่าก็ไปเรียนต่อทางด้านเกี่ยวกับการจัดการเมืองอย่างเงี้ยค่ะก็ก็เลยมีความสนใจส่วนตัวในเรื่องนี้โดยเฉพาะแล้วก็ประกอบกับว่าก็มาเจอเมฆแล้วก็น้องหินค่ะในการทำโปรเจกต์อะไรร่วมกันแบบคือจันทำงานแบบวิจัยมาใช่ไหมคะก็คือยังไม่ได้มีการแบบคือปกติงานที่เรารับมาอย่างเงี้ยเราก็เราก็เขียนแผนพัฒนาตลอดเวลาเราเขียนแผนเราก็เสนอแต่เราคือแล้วสุดท้ายแล้วอะแผนที่เราเขียนอะแล้วสุดท้ายมันก็อาจจะอยู่ในหิ้งคือเขาอาจจะทำหรือไม่ทำก็ได้อย่างเงี้ยค่ะค่ะเราก็เลยรู้สึกมันมันเป็น pain point กับเราแต่ว่ายังธนอะมันเปิดโอกาสคือหมายถึงว่ามันเป็นโปรเจกต์ในลักษณะที่เป็น urban action project อะ ก็คือเราสามารถที่จะทดลองโมเดลอะไรต่างๆหรือหรือแบบประสบการณ์ที่เราที่เราได้ทำมาอย่างเงี้ยค่ะค่ะกับการสร้างกระบวนการมีส่วนร่วมแล้วก็สามารถทำให้มันเกิด Quick Win ได้เลยอย่างเงี้ยค่ะ จะประกอบไปด้วยสี่ keyword ด้วยกันอย่างเงี้ยค่ะค่ะก็คือหนึ่งก็คือเป็นเรื่องของ area base area base ก็คือการทำงานเชิงพื้นที่เป็นการทำงานที่ไม่ได้คิดถึง issue ใด issue หนึ่งเป็นหลักคือไม่ได้เอาประเด็นนำไม่ได้เอาปัญหานำคือคือเรามองว่าในการพัฒนาเมืองอะค่ะคือปัญหามันมีความซ้อนทับกันสูงมันมี overlap ไปมาอะไรเงี้ยค่ะมันมีความสอดคล้องกันคือเพราะฉะนั้นเนี่ยในการแก้ปัญหาค่ะเวลาเราที่จะแก้ปัญหามันต้องอาศัยการบูรณาการวิธีการที่หลากหลายเพื่อให้เชื่อมโยงกับกับปัญหาที่เกิดขึ้นในหลายๆประเด็นอย่าง generation ค่ะก็คือเป็นกลุ่มเป้าหมายเนี่ยแหละค่ะที่เป็นเน้นถึงคนรุ่นใหม่เราก็อยากจะเป็นแพลตฟอร์มที่เหมือนโอเคคนรุ่นใหม่เนี่ยถ้าเกิดมีไอเดียอะไรก็อยากสามารถมาจอยมามาทำได้หรือว่า ถ้าเกิดหน่วยงานไหนที่สนใจโอเคอยากจะมาให้เราเนี่ยเข้ามาเหมือนพัฒนากระบวนการเสริมสร้างกระตุ้นอาวุธให้เด็กๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะถือว่ามันก็จะถนัดสำหรับเราก็คือมันก็ก็คล้ายๆเหมือนเป็นกลุ่มเป้าหมายอะค่ะที่อยากให้มันเป็น main driver กับกับกลุ่มด้วยนะคะแล้วก็แล้วก็กับกับคนที่เราจะทำงานด้วย creativity ก็เป็นการเหมือนชวนคุยอะค่ะที่ชวนคุยยังไงให้สร้างสรรค์อ่าคือออกแบบวิธีการยังไงให้ให้ให้มันสนุกให้มันอยากให้คนมีส่วนร่วมเพื่อที่เขาเนี่ยจะได้กำหนดบทบาทแนวทางการพัฒนาของเขาเองได้เราเป็นแค่ตัวเสริมเท่านั้นเองแล้วก็อย่างสุดท้ายก็เป็นเรื่องของ connector ค่ะก็คืออันนี้น่าจะเป็นบทบาทของ core team มากกว่าก็คือมันอาจจะเป็นหลักๆก็อาจจะเป็นจันเป็นเมฆเป็นหินอย่างเงี้ยค่ะที่จะเป็นเหมือนคนประสาน
ธนบุรีธนบุรีฝั่งธนบุรีฝั่งธนบุรีฝั่งธนบุรีธนบุรีฝั่งธนบุรี
จริงๆอ่ะในพื้นที่เนี่ยมีกลุ่มเครือข่ายที่เป็น Active Citizen น่ะในฝั่งธนเยอะแยะไปหมดเลยนะคะค่ะแต่ว่ามันก็อาจจะที่ว่าเออเมื่อก่อนเขาอาจจะเหมือนขาดการทำงานร่วมกันคือเราก็มองว่าเออถ้าเกิดเราจะเป็นหนึ่งในกลไกเล็กๆอันเนี้ยค่ะที่จะประสานพวกพี่ๆเขาเข้าด้วยกันช่วยผลักดันในสิ่งที่มันมันเป็นประโยชน์โดยส่วนรวมในการรักษาพื้นที่ของเรารักษาพื้นที่ฟื้นฟูแล้วก็พัฒนาด้วยนะคะให้มันเกิดประโยชน์ให้มันยกระดับคุณภาพชีวิตให้มันดีขึ้นอย่างเงี้ยค่ะคือกันว่านี่ก็อาจจะเป็นหนึ่งในบทบาทของยังทนที่ทำได้งานหลักๆของยังทนนะคะมันจะแบ่งเป็นประมาณสองรูปแบบก็คือตัว on ground แล้วก็ออนไลน์ค่ะไอตัวออนไลน์นั่นก็คือการสื่อสารสาธารณะใช่ไหมคะส่วนตัว on ground เนี่ยมันก็จะมี Urban Action Project แล้วก็การอ่า อบรมการทำเวิร์กช็อปที่ที่พยายามที่จะเกี่ยวกับเด็กจากงานที่ผ่านมาแล้วก็พยายามจะทำให้เหมือนเขาอะเหมือนคล้ายๆเหมือนมีเป็น active citizen เป็นสำนึกในพลความเป็นพลเมืองให้มากขึ้นนะคะค่ะให้เขารู้ว่าเฮ้ยเราเราเนี่ยนะแบบ มีส่วนร่วมนะเราเราสามารถเป็น เป็นคนหนึ่งที่มีบทบาทสำคัญในการพัฒนาบ้านของเขาเองในอนาคตได้ โจทย์ที่ทำในการเวิร์กช็อปหรืออะไรมันก็จะเกี่ยวกับเรื่องของการให้เขาคิดนะคะว่าเขาจะมีบทบาทยังไงในการที่จะพัฒนาในพื้นที่ของเขาเองได้ซึ่งหนึ่งในไอเดียนั้นน่ะที่ทางคนเขาร่วมเวิร์กช็อปอะค่ะซึ่งก็เป็นคนในชุมชนนั่นแหละค่ะมาคิดเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของกีฬาค่ะการทำกิจกรรมกีฬาเยาวชนเพื่อเชื่อมสัมพันธ์มันก็เลยนำมาสู่โครงการยังทนครับ จัดกิจกรรมเยาวชนแข่งกีฬาเป็น street soccer แล้วก็มีเรื่องของการทำสื่อด้วยเด็กๆคนอื่นๆก็ทำสื่อประกบไปด้วยทำสื่อทำคอนเทนต์ทำวิดีโอสั้นนะคะในการเล่าเรื่องราวของชุมชนในสนามที่เราไปแข่งค่ะแล้วก็โปรโมทมันออกมา
แทนที่จะเตะบอลอย่างเดียวพี่จันและน้องและเพื่อนเพื่อนก็แบบมีเสนอว่าทำหนังด้วยสิ เพื่อให้เด็กที่ไม่ใช่แค่เด็กเตะบอลหรือว่าทำยังไงก็ได้ให้เด็กผู้หญิงมีส่วนร่วมด้วยทำยังไงดีแล้วก็ค่อยๆแบบค่อยๆคิดว่าอ๋อมันผูกประวัติศาสตร์หนึ่งเออให้เด็กมาทำหนังก็ได้เล่าเรื่องบ้านตัวเองนะการทำงานมันไม่ใช่เชิงกระบวนการมีส่วนร่วมอย่างเดียว บางทีมันก็เป็นเอ่อเชิงแบบอีเวนต์เชิงแบบ pop-up สนุกๆเนี้ยครับหรือว่าการการงานทดลองเลยคือโดยให้เยาวชนเป็นพระเอกให้เด็กเป็นพระเอก
ฟุตบอลเป็นอะไรที่ดึงคนมาง่าย ดึงเด็กในระยะใกล้เคียงมาง่ายดึงพอเด็กมาผู้ปกครองก็ต้องมาอะไรอย่างเงี้ยครับก็ก็เลยทำให้ สร้างการรับรู้ว่าตรงนี้มีพื้นที่สาธารณะนี้อยู่นะแล้วเราก็จะรวบรวมแชมป์จากห้าสนามที่เราไปเตะครับมาเตะที่สนามใหญ่ก็คือใต้สะพานสาทรรางวัลมันมันมันเล็กน้อยมากเลยเราไม่ได้ให้รางวัลเป็นเป็นตัวเงินเนาะเราให้รางวัลเป็นประสบการณ์พาไปดูฟุตบอลจริงๆพาไปเจอนักเตะจริงๆอะไรครับแล้วก็ภาพสุดท้ายก็คือสนามที่เราไปเตะเนี่ยมันมันได้รับการรับรู้แล้วก็ช่วยให้คนมาระดมทุนกันในการปรับปรุงสนามฟุตบอลกันเอง เริ่มจากโปรเจกต์ยังทนครับเนี่ยแหละครับตอนนั้น ยังทนครับมีมีอีก part หนึ่งก็คือให้ทำหนังสั้นของแต่ละชุมชนที่เราไปเตะเลยครับแล้วเราก็อยากสมัครมาเป็นเป็นคนแข่งหนังสั้นทำไปทำมาคุยไปคุยมากับพี่ๆเลยครับก็เลยแบบพี่ๆชวนมาเออมามาช่วยเป็นทีมในการประสานงานหรือก็เป็นช่วยในทีมจัดเลยอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยก็เลยกระโดดเข้ามาทดลองทำดูตอนนั้นแบบไม่รู้อะไรเลยแล้วก็มาลองทำดูลองประสานงานคุยกับน้องๆแต่ละทีมที่มาเตะ เอ่อดูเรื่องช่วยเป็นพี่เลี้ยงน้องในการทำสื่อของแต่ละที่เลยครับจนจนถึงปัจจุบันก็เลยดูแล part สื่อที่เป็นวิดีโอครับด้วยความที่เราเป็นคนพื้นที่ด้วยมั้งแล้วก็ แล้วก็เราเหมือนเหมือนที่บอกว่าเราเราชอบงานสื่อสารเนาะ แล้วมันสื่อสารเรื่องบ้านตัวเองอะเราเราแค่อยากอยากเล่าว่าเอ้ยบ้านเรามีมีอะไรดีพอมันได้เล่าออกไปมีคนเห็นมันเราก็เราก็โอเคนะกลับมาเป็นแรงผลักในการที่เฮ้ยมันไม่ได้มีแค่เรื่องนี้ที่เราเล่าอยู่นะมันมีอีกเรื่องนึงนะเดี๋ยวเราจะเล่าต่ออะไรเงี้ย ไปเรื่อยๆครับผมว่าเห็นนะเห็นเห็นทั้งการพัฒนา ที่ใหม่ขึ้นเนาะที่เข้ามาในในในย่านแล้วก็การพยายามจะอนุรักษ์สิ่งที่มีอยู่ในย่านเลยครับแล้วก็ เริ่มเห็นการ หา balance ของสองอย่างเนี้ย ให้ให้ให้ความใหม่และความความเก่ามันอยู่ด้วยกันได้ในในฝั่งธนเลยอยากให้มันมีความสมดุลเนาะระหว่างการพัฒนาแล้วก็แล้วก็คุณค่าของพื้นที่เลยครับถ้ามันสมดุลกันแล้วภาพใหญ่มองลงมาว่าชุมชนก็โอเคชุมชนมองขึ้นไปว่าการพัฒนาของภาพใหญ่ก็โอเคเลยครับแล้วทุกคนยินดีที่จะ present เรื่องเรื่องของพื้นที่ตัวเองอะ
คือประเด็นคือในการทำยังธนครับเนี่ยมันไม่ใช่แบบทำเพื่อจะเตะฟุตบอล <laughs> แต่หมายถึงว่าเราอยากที่จะบอกคุณค่าของพื้นที่สาธารณะที่มันแอบซ่อนอยู่ในชุมชนมากกว่าค่ะว่าแบบเฮ้ยพื้นที่แคบแค่นี้เขาก็ยังเตะได้นะ อย่างเงี้ยคือมันจะดีกว่าไหมถ้ามันดีกว่านี้ถ้ามันใหญ่กว่านี้ถ้ามันกระจายกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะคือคือเราอยากจะเป็น message ที่มันซ่อน ในการจัดกิจกรรมอะไรเหล่านี้มันไม่ใช่แค่แบบเตะฟุตบอลใช่ไหมคะมันก็ยังมีทำสื่อพอสื่อก็มี talk อีกจัด talk เป็นเวทีสาธารณะอีกเพื่อให้แบบคนมาพูดเรื่องของการพัฒนาพื้นที่สาธารณะกับกับการ ต่อยอด skill ของเยาวชนอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็มีอะไรแบบต่อเนื่องมี ประมาณนั้น
อย่างในมุมเมฆกับเมฆมองว่า มันเหมือนเราเมฆก็เคยเป็นเด็กในฝั่งธนมาก่อนน่ะแล้วแล้วไอ้ความฝันเราตอนเด็กมันไม่เคยถูกเกิดขึ้นจริงมันไม่เคยมีผู้ใหญ่มา มาให้พื้นที่เมฆตอนเป็นเด็กอ่ะตอนนั้นเมฆฝันว่าเอ้ยอยากเป็นนักฟุตบอลเงี้ยครับอยากเป็นนักฟุตบอลทีมชาติเลย ชอบเตะบอลมากเตะทุกวันทุกวี่ทุกวันแต่ว่าถ้าจะไปเตะบอลจริงไม่ได้เตะบอลได้แค่ในโรงเรียนอะไรเงี้ยเพราะว่าเราไปอยู่ที่โรงเรียนแต่แต่พอเมฆโตแล้วมาเจอว่าเฮ้ยมันมีสนามเตะบอลที่มันไม่ต้องเสียตังค์เพียบเลยอะในบ้านของเราในย่านของเราหลายชุมชนมากเลยแล้วเขาก็เตะกันทุกวันแล้วสมัยก่อนเขาเดินล่องแม่น้ำเจ้าพระยาไปเขาก็เจอกันสนิทกันอะไรเงี้ยก็ชวนคิดต่อว่าเอ้ยเออเราทำไมแบบทำไมทำไมเออมันน่าจะมีนะแบบ พื้นที่เวทีให้เด็กมาแข่งบอลแล้วมีแบบมีแมวมองมาดูหรืออะไรเงี้ยเออถ้าเราโตเป็นผู้ใหญ่เราอยากเป็นผู้ใหญ่แบบนั้นบ้างอ่ะคนรุ่นที่ใหญ่กว่าเมฆเมฆก็อยากทำงานด้วย เหมือนกันเพราะว่ารู้สึกว่าพื้นฐานของทุกคนมันก็เป็นเด็กหมดทุกคนนะครับ
คือเรามองว่ามันคืออนาคตของชาติใช่ไหมคะคือหมายถึงว่าเราตอนนี้คือ คือเราต้องฝาก ความหวังไว้กับคนเด็กๆแล้วอะค่ะสำคัญมากเพราะเป็น stakeholder ที่อยู่ในพื้นที่ ซึ่งเขาจะรับผลกระทบโดยตรงค่ะไม่ว่ามันจะเกิดการพัฒนา ในรูปแบบไหนก็ตามแต่เรื่องจราจรเรื่องเศรษฐกิจเรื่องอะไรก็คือคนที่อยู่ในพื้นที่นั้นๆเพราะฉะนั้นเขาต้องมีบทบาท มากๆเลยค่ะในการที่จะมีส่วนร่วมในการที่จะออกแบบแนวทางในการพัฒนาได้ พัฒนาแนวทางที่มันจะตอบรับกับ context ของเขาได้ใช่ไหมคะว่ามันเฮ้ยทำไงถึง work ทำไงถึงดีโอเคเขาอาจจะไม่ใช่แบบ เฮ้ยคิด solution ที่มันดีที่สุดมันก็เป็นการเริ่มอะค่ะเพื่อเติมไอเดียจากคนภายนอกคนอาจจะโอเคความคนผู้เชี่ยวชาญด้านต่างๆเข้ามาผสมกันให้มันดีขึ้นคือเราก็จะเน้นทิศทาง ที่ที่อย่างจันยาหินเชื่อมากเลยก็คือเรื่องของการทำ bottom up การทำแนวทางที่มี wise policy ของตัวเองในในย่านของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีการต่อยอดคือมาถึงจากไอเดียนี้ค่ะเราก็ทำจุดรวมพลแพลตฟอร์มขึ้นมาค่ะก็เป็น Data ของเครือข่ายคนในพื้นที่ที่เราทำงานด้วยว่าเขาทำอะไรอยู่ที่ไหนเขามีผลงานอะไรบ้างเพราะว่าเราเราเป็น connector ไงค่ะคือเราก็เลยคิดว่าเฮ้ยมันต้องมีแพลตฟอร์มอะไรพวกนี้ในการที่เขาจะสามารถ connect กันได้แบบรู้ว่าโอเคคนนี้ทำเรื่องนี้อยู่เฮ้ยเอ้ยสนใจว่าน่าสนใจเอาไปเรียนรู้ซิหรือมาทำด้วยกันซิอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
Do Good Together เรื่องราวดีๆ เพื่อสังคมดีๆ Do Good Together เรื่องราวดีๆ เพื่อสังคมดีๆ เมื่อกลุ่มเป้าหมายคือกลุ่มคนรุ่นใหม่เป็น Young Generation วิธีสื่อสารที่ทำให้เกิดคำถามตั้งข้อสงสัยในสิ่งที่ใกล้ตัว ก็เป็นอีกหนึ่งจิ๊กซอว์ที่สำคัญในกลุ่มยังทน
วันนั้นเป็นวันที่เราไปลงพื้นที่ใน สถานีรถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที ครับจรัญสิบสามนะครับมันคือแยกจรัญสิบสามนะครับบริเวณใกล้ๆซึ่งมันก็จะเป็นแบบเป็นเป็นชุมชนที่มีพื้นที่สีเขียวครับอยู่ในพื้นที่เราก็ได้มีโอกาสไป พบปะคนในพื้นที่แล้วผมก็ไปเจอมุมนี้มาว่าเออคือเราอยากได้รูปที่มันสะท้อนพวกมิติของการคมนาคมในในพื้นที่ฝั่งธนนะครับเพราะว่าเราอาจจะเคยได้ยินกันว่ากรุงเทพมหานครเป็นเมืองที่ร่ำรวยด้วยคูคลองเราเอาเรื่องนี้เป็นจุดขายการท่องเที่ยวเรื่องชูประเด็นวัฒนธรรมอะไรเงี้ยซึ่งเรารู้สึกว่ามันก็เป็นหนึ่งใน character นะหรือว่าภาพลักษณ์หนึ่งที่ที่คนจดจำได้แต่เราก็อยากมันจะมองเห็นว่าเออฝั่งธนมันมีการเปลี่ยนแปลงเหมือนกันนะเหมือนที่แบบเราตื่นเต้นรถไฟฟ้าในฝั่งกรุงเทพแต่ฝั่งธนก็มีเหมือนกันเราเลยอยากจะเห็น อยากได้ภาพที่มันสามารถเอามิติการเดินทางที่มันแตกต่างสมัยครับมามาเจอกันได้แล้วก็เลยไปหามุมนี้มาและฝั่งธนก็มีเสน่ห์อันหนึ่งหรือเป็นเอกลักษณ์อันหนึ่งของพื้นที่ตลอดมาก็คือการที่ผู้คนแบบว่ามีความเคารพนับถือว่าย้อนไปประมาณ สามสี่ ปีที่แล้วเราไม่มีความเข้าใจหรือว่ารู้เรื่องพวกเมืองอะไรเลยอย่างเงี้ยแต่ว่าพอได้มาทำงานนะกับกับยังทนนะครับมันก็ค่อยๆปรับความเข้าใจเรื่องพวกนี้มากขึ้นนะครับคือเราเรียนจบสาขาพวกด้านโบราณคดีประวัติศาสตร์มาอย่างเงี้ยมันก็จะไม่ได้มีแบบว่า มุมมองนะครับเรื่องความเข้าใจเรื่องของเมืองหรือพื้นที่เหมือนที่พี่ๆยังทนที่ส่วนใหญ่ก็เป็น คนที่จบด้านหน้าสถาปัตย์มาครับแต่ว่าด้วยความที่เราสนใจเรื่องประวัติศาสตร์เรื่องวัฒนธรรมอย่างเงี้ยเออเราพบว่าพื้นที่เมืองหรือฝั่งธนมันก็มี layer ของของเรื่องนี้ครับอยู่เหมือนกันแล้วเราก็ได้คำแนะนำของพี่ๆในการที่ ให้เรามองมองพื้นที่ที่เราอยู่ในสเกลของเรื่องของเมืองได้มองเห็นว่ามันมีมิติอะไรอย่างทับซ้อนอยู่ ตอนทำยังทนครับครับในทีมเราจะเลือกสนามกันว่าเราอยากได้สนามไหนบ้างมาแข่งเพราะเราต้องการจะแข่งเอาเด็กๆมาแข่งกันในสนามหกสนามทั่วฝั่งธนแล้วทีนี้มันมีอยู่สนามหนึ่งที่ทางทีมคิดว่าเราอยากเอาสนามนี้เป็นสนามแบบไฮไลท์ของโครงการเลย มันคือมันคือป้อมป้องปัจจามิตรครับมันเป็นมันเป็นป้อมที่สร้างขึ้นเพื่อป้องกันเกาะหน้าโกสินทร์นะครับดูแลบริเวณโค้งน้ำเจ้าพระยาครับคือปกติป้อมเนี่ยถูกสร้างขึ้นขนาบสองฝั่งซ้ายขวาของแม่น้ำนะครับเพื่อดูแลพวกการสัญจรแล้วก็ปกป้องพระนครนะครับ แต่ว่าพอพอเมืองเปลี่ยนสมัยไปนะครับป้อมมันก็หมดฟังก์ชันการใช้งานนะครับก็บางป้อมก็ถูกรื้ออ่ะเอาไปเอาไปเป็นที่ว่างสร้างถนนสร้างทางบ้างแต่ว่าป้อมป้องปัจจามิตรนะครับมันมันถูกหั่นครับถูกหั่นจนแบบมันเสียรูปทรงเดิมแล้วมันถูกซ่อนอยู่หลัง ตัว ที่ทำการเขตคลองสานนะครับอยู่ไม่ห่างจากไอคอนสยามมากครับก็มีความเป็นพื้นที่แบบว่าพื้นที่ได้รับประมาณหนึ่งอะไรเงี้ยซึ่งตอนที่ผมได้ไปเจอกับตัวก็ก็ตกใจเหมือนกันแล้วก็ เราก็ไม่เคยรู้มาก่อนว่าตึกไอ้ว่าป้อมเนี้ยมันยังคงเหลืออยู่แล้วก็ที่ ที่มันเจ๋งมากคือป้อมเนี้ยมันมันถูกทำให้เป็นสถานที่แบบว่าเหมือนเป็น Public Space นะครับของคนในพื้นที่ก็คือตอนเย็นจะมีแบบเด็กๆมาเล่นฟุตบอลนะครับบนพื้นที่แล้วรู้สึกว่าการมาบรรจบกันนะครับของการที่มันมันเป็น historical site และเป็น Public Space ของพื้นที่มันน่าสนใจมากและมันน่าจะเป็นตัวชูโรงครับในตัวโครงการที่เราชวนคนมาเตะฟุตบอลแต่เราอยากจะให้คนได้เห็นว่า Public Space ในเมืองมันสำคัญนะครับต่อต่อ activity ต่อการใช้ชีวิตของคนในชุมชนอะไรเงี้ย การที่เราจะก้าวไปข้างหน้าครับหรือไปอนาคตสิ่งที่สำคัญเราต้องรู้จักอดีตของเราด้วยครับผมว่าตัวตนของเราครับตัวตนของทุกคนอ่ะมันอดีตมันมีผลอย่างมากครับต่อการคราฟหรือว่าการอธิบายว่าตัวตนของเราในวันนี้เป็นอย่างไรแล้วตัวตนที่เราจะเป็นต่อไปอาจจะเป็นยังไงเรื่องเมืองก็เหมือนกันนะครับสังคมมันเป็นเรื่องของการที่เราได้เกิดการเกิดการแชร์หรือแบ่งปันเรื่องราวครับผมรู้สึกว่า ถ้าถ้าถ้าจุดตั้งต้นอ่ะมันคือการที่ทุกคนอ่ะได้เล่าเรื่องราวออกมา มันก็จะเกิดการสนทนาแลกเปลี่ยนไปเรื่อยก็จะเกิดก็เกิดการต่อยอดทางความคิดได้นะครับ
คือจะเชื่อในพลังของ network อะค่ะซึ่งยังทนมันก็เป็นอย่างนั้น คือหมายถึงว่ายังทนในรูปแบบมันก็เหมือน connect คนเข้าด้วยกันใช่ไหมคะแต่ถ้าเกิดมีกลุ่มแบบเนี้ยเยอะๆๆๆแล้วเรามารวมกัน เรามาสร้างแนวทางในการพัฒนาร่วมกัน อย่างเงี้ยคือเป็นสิ่งที่คือ power ของคน มันจะต้องมีจิตใจที่ถึงว่ามันก็ยากนะคะหมายถึงมันต้องมีจิตใจที่เป็นส่วนรวมก่อนแบบอุทิศตัวเองเพื่อสาธารณะประมาณหนึ่งอะค่ะ ค่ะ แล้วก็สองก็คงต้องหาเพื่อนมั้งคะ เพราะว่าคิดว่าทำคนเดียวมันทำไม่ได้หรอกค่ะ ในพื้นที่เราก็เห็นพี่ๆที่เขา active มากมายเงี้ย เออถ้าเรามารวมกันเป็นเป็นพลังของคน ที่อยากทำสิ่งดีๆ เพื่อเพื่อย่านของเราเองบ้านของทำไมเราจะทำไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะ
ผมเชื่อนะครับว่าจากจุดเล็กๆที่เรียงร้อยต่อกันจะสามารถเป็นภาพขนาดใหญ่ได้เชกเช่นเดียวกันกับนวัตกรรมอาสากลุ่มยังธนที่ทำหน้าที่เป็นสื่อกลางในการขับเคลื่อนพลังของทุกคนในย่านทุกคนทุกรุ่นให้มีส่วนร่วมในการพัฒนาเมืองและย่านของตนอย่างสร้างสรรค์เพื่อสร้างความเข้มแข็งให้กับคนรุ่นต่อๆไปในการพัฒนาประเทศให้เจริญและยั่งยืนและนี่คือเรื่องราวดีๆเพื่อสังคมดีๆ Do Good Together ครับ Do Good Together เรื่องราวดีๆเพื่อสังคมดีๆ